สวัสดีครับชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิป PVP ที่ติดไว้คราวที่แล้วนั่นเองนะฮะขอโทษทีที่วันนี้มาช้านะครับพอดีตอนเย็นติดภารกิจนะฮะแล้วก็เดี๋ยวบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้มาอัพคลิปแน่ๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปต่างจังหวัดหลายวันเลยฮะผมไปยันวันอังคารเลยครับแต่ว่าวันจันทร์เนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวผมจะมาอัพอะไรจะมาจะไปให้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะมาอัพได้ตรงเวลาบ่าย3 โมงไหมแต่ว่าจะมาอัพแน่นอนนะครับส่วนวันอังคารก็อาจจะไม่ได้อัพนะครับช่วงนี้ใกล้ๆปีใหม่แล้ว ธุระเยอะมากขึ้นนะครับก็ขอให้ทุกคนเข้าใจนิดนึงฮะต้องขออภัยด้วยในช่วงนี้ที่ห่างหายไปแล้วก็ ช่วงนี้พยายามจะ หาคลิปเกมอื่นมาลงบ้างแต่ว่าก็สุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีเวลาได้ทำเลยสักทีจริงๆฮะอย่างตอนนั้นผมก็อัพ Fall Guys ไปพักหนึ่งใช่ไหมแล้วผมก็หายไปเลยเพราะว่าแบบไม่มีเวลาไปเล่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้งานมันเข้าอะครับแล้วพอใกล้ๆปีใหม่ก็ยิ่งงานเยอะขึ้นนะเอาโอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับสำหรับ raid นะผมไม่ได้เทนะรอบนี้ ผมเล่นเท่าที่ผมคำนวณว่าผมน่าจะฟาร์มUR 1 ชิ้นได้นะครับคือตอนเนี้ยผม เลเวล80ฮะแล้วก็มี raid มีของประมาณนี้ฮะก็คือเล่นเรื่อยๆนะครับเล่นจนลืมตี PVP เมื่อวานเลยครับ <laughs> เท่าที่มีเวลาว่างนะ เนี่ยแหละ <laughs> ก็เนี่ยเลย rank 6,000 กว่านะครับสำหรับทีมที่ใช้วันนี้ก็เป็นทีมที่ติดไว้คราวที่แล้วนะครับก็คือ อันนี้นะครับกาเซล่าเคนแล้วก็วอลเลียมไรนะครับมีคนบอกผมว่าทีมเนี้ยเอาจริงๆแล้วไม่ค่อย work หรอกเพราะว่ากาเซล่าจะวิ่งปืนเข้าไปตายก่อนตลอดนะฮะ ส่วนคายก็ จริงๆอันนี้ผมเปลี่ยนไปเล่น raid มา ก็คือ เดี๋ยวเรามาดูว่าพอผมใส่อันนี้แล้วกาเซล่าจะใช้ buff ของ Circuit อันนี้ไหมนะครับดูว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือบวกให้ใครอันนี้บวกให้กาเซล่าและอันนี้บวกแม่นนะครับเรามาดูว่าทั้ง3คนจะทำงานได้ถูกต้องไหมนะครับแต่ก็เราลองดูแล้วกันครับ ลองทีมนี้ก่อนเลยฮะทีม แท้งเอนเกลเบิร์กนะครับแล้วก็แท้ง <laughs> อาเกียสนะครับแล้วก็ยังมีเนี่ยครับทีม bruiser 3คนนะครับ1 2 bruiser 1แท้งดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาเล่นยังไงกันนะครับสำหรับทีมของเขาก็จะเป็น Vow of Love ให้เอนเกลเบิร์กนะครับแล้วก็บวก slash attack แล้วก็อันนี้บวก max HP นะครับส่วน กัญชามั้งถ้าจำไม่ผิดนะโอเคเรามาลองดูทีมนี้เลยฮะ สำหรับ raid ก็ ผมรู้สึกว่าใครมีใครรอบนี้ก็ง่ายหน่อยนะ แบบง่ายเลยอะตัวผมเองเนี่ย auto raid ไปจนถึงเลเวล55มั้ง <laughs> auto ใช้คายคนเดียวอะ auto <laughs> เป็นแบบนั้นอะผมก็เลยไม่รู้ยังไงเซซิลนี่ก็ดีเนาะชอบลดเลือดตัวเอง นะอาเกียก็ไม่ยอมฮิวให้ด้วยเดี๋ยวเราลองมาดูว่าอาเกียจะ buff ให้เพื่อนไหมนี่แหละ buff เสร็จแล้วก็วิ่งไปตายอยู่ดีครับ จริงๆต้องใช้ไอ้ อาจจะต้องใช้ของมอนนะครับ ไอ้แบบที่ buff ระยะประชิดนะครับ วิ่งไปหาเพื่อนเพื่อ buff อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอา Warrior of Light เอาไว้ตัวกลาง เดี๋ยวผมลองปรับดู ผมว่าแบบนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ Warrior of Light ไปแทงไม่ทันครับ อาจจะต้องเปิด Cheap Attack ให้ Warrior of Light ด้วยครับ เพราะ speed ไม่ถึงคนอื่นเลย แต่ผมไม่ค่อยกลัวเอ็นเกลเบิร์ตเท่าไหร่ละ นี่ หุย เอ๊ะ ทำไมยังถือหอกนี้อยู่ สงสัยผมลืมเปลี่ยนหอก เดี๋ยวรอบหน้าไปเปลี่ยนด้วย ได้อยู่มั้ง นี่เนี่ย อ่ะ ไป เอ็นเกลเบิร์กนี่โคตรอื่นเลยอะ จิ้มธรรมดาก็พอจะได้อยู่ครับ อ๋อ เมื่อกี้มันมีชิลอยู่ เซ <laughs> ไอเซซิลนี่ชอบลดเลือดตัวเองจังเลย <laughs> หน้าหันกลับไปฟาดมันสักทีนะ เออ ถูกต้องแล้วกาเซล่าตบมือให้แปะๆ เออ โอ้ย อึดเหลือเกิน อาเกียนเนี่ยแหละครับ จะเป็นตัวปัญหา ผมว่านะ หันไป แปลว่าเฮดหมดแล้วใช่ไหม เฮ้ย ไหนเนี่ย <laughs> skip ได้ไหมอะ skip สู้นานจนได้ใช้โกเลมกันเลยทีเดียว นี่เนี่ย อุ้ย อุ้ย สตัน อ่ะ ได้อยู่ครับ ถึงใครจะตายแต่ผมว่ากาเซล่าน่าจะเอาอยู่มั้ง เออ เอ้า ฟาดมัน เอา มาแยะ โกเลมมาแยะ ได้อยู่มั้ง ไปดูสิ เทิร์นหมด จริงมะเนี่ย ลองใหม่ฮะ พอดีใครไม่ยอมใช้กระดิ่งที่ผมสังเกตเมื่อกี้ ลองเอากระดิ่งไปใส่กาเซล่า แล้วกาเซล่าจะวิ่งไปตายเหมือนเดิมไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่อันนี้ก็คือปิด skill ไว้นะครับ ไม่ให้ลดเลือดตัวเองนะครับนะ เพื่อการ damage ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้แหละ อันนี้แหละ ดีแล้ว มี damage สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแหวนน้ำด้วยนะครับ ลืมไปว่าทำของเสร็จหมดแล้ว ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่ว่าเป็นยังไง โอเคครับ เรามาลองดูทีมโรซ่ากันบ้างครับ ผมอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับโรซ่า อันนี้น่าจะเป็น rune bow ใช่ไหม ไม่เอลโบใช่ไหมของโรซ่านั่นเอง พร้อมกับ เสื้อยกทรง เอ้ย ไม่ใช่ที่คาดผม <laughs> หมวกอาจิมาเต็มที่นะครับ แล้วก็มีการ์ด Demon Wall พร้อมกับ อันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็วิกตอร่าถึงจะเลเวลไม่เต็มแต่ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ วิกตอร่าสายกัน slash นะฮะ อันนี้กันนี่มากันเวท เราก็ลองดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ไปครับ สำหรับ โรซ่านี่ผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงถ้าไปลง PVP นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมชอบสู้กับเซซิลนะในช่วงเนี้ย เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบไม่ตั้งปิด skill เซซิลกันไง แล้วก็ชอบเซซิลก็ลดเลือดตัวเองจนผมสบายไง <laughs> แล้วนี่ก็ไม่ใช้กระดิ่งเหมือนกันด้วย ถ้าไม่ใช้จริงๆเดี๋ยวเอาออกซะเลยนี่ อ้าวพอใส่อันนี้ก็ไป buff แล้วก็ไม่ใช้กันตายให้ตัวเองด้วย โอเค ถ้างั้นก็ งานเข้าสิครับ
Not going easy on me, huh?
นู่นไปติวเลยกับไรนู่น ตายไหมน่ะ โอ้โห โคตรแรง ใครก็ได้ ใครก็ได้ไปตีใครหน่อย เดี๋ยวโรซ่าตีแล้วมันก็ตาย เฮ้ย ไม่ตาย หายแล้ว ไป เอ้ย อุ๊ย ฮิว ฮิว ฮิวไม่ขึ้นเลย อ๋อ skill heal ของโรซ่านะครับ ค่า limit break ให้ สวยจังเลยท่านี้ ฮิวซะเยอะเลย ตายดิ เรียบร้อย โอ้โห ผมว่าของที่ผมจัดมามันไม่ work ครับ <laughs> เศร้าเลย ไปจัดของใหม่ ผมก็เพิ่งเห็นนะครับว่าตัวคายเนี่ยมันปิดการใช้กระดิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่งฮะ ส่วนอันนี้ปิดอยู่ไหมล่ะ อันนี้ปิดอยู่ไหม อันนี้ปิดนะครับ อีก2อันเปิดหมดแล้ว ตอนนี้ปิดอันเดียว เดี๋ยวมาดูว่าจะรอดไหม <laughs> นี่เลยครับ ทีมโคตรแรง มีนี่ด้วยครับ becoming stronger than anyone else นะฮะ แล้วก็ใครสายหลบบวกกับสเติร์นที่ไม่หลบนะครับ แต่ว่ามาแนว buff ตัวเองนะครับ แล้วก็อัด slash น่าจะเต็มที่นะฮะ กันนี้ก็ โอเค บวก attack เอาดูดมาให้นี่ด้วย เดี๋ยวเราดูเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะ ผมว่าเขาน่าจะแรงนะ งานนี้ ไปครับ ดูซิว่าเปิดกระดิ่งแล้วจะยอมใช้กระดิ่งไหม ที่มันไม่ใช้เพราะมันปิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลองดูใหม่นะฮะ <laughs> รอดไหมเนี่ย
That helped a lot.
นี่
My thanks.
ถูกต้องแล้วคราวนี้ มันปิดอยู่นี่เอง แต่จริงๆอ่ะ
I'll do away with these enemy forces. Let's go.
มันก็ยังวิ่งไปบัฟข้างหน้าอยู่ดี
Bringing good tidings is no easy task.
ไม่เป็นไร ไปครับ Warrior of Light เอ้า โอ้ Warrior of Light ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ฮะ เพราะว่า Warrior of Light เนี่ย จำไม่ได้ครับ แต่ถ้าผมก็ต้องสลับที่ครับ ไปครับ <laughs> เจอโคนหอกเข้าไป เดินมาไม่ทันอย่างงี้ โอเค โอเค <laughs> เฮ้ย มันก็โอเคอยู่นะ <laughs> นี่เรามาลองทีมนี้กันบ้างครับ เลนเอ็กแท็กครับ เฟเดริก้าที่รักรวมกับป้าเมย์นะครับ แล้วก็สายหลบด้วยนะครับ ใส่ริบบอนคู่กับอันนี้มาเลยทีเดียว ส่วนเซซิลก็เป็นแท้งนะครับ อันนี้นะครับ Vow of Love นะครับ แล้วก็ Missile Up แล้วก็ Evasion Up นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ก็อย่างที่ผมพูดมาตลอดนะครับ ว่าผมไปเจอกับทีมใครแพ้ชนะอย่าโกรธกันเด้อ <laughs> ไปครับ เมื่อไหร่โค MSC จะกลับมานะ เอาจริงๆผมอยาก
All right then.
ได้ทันเขตอยู่นะ <laughs> ผมอยากเล่นทีมบุยเซอร์
So you really intend to fight?
<laughs> ไปครับ
I'll do away with these enemy
นี่ไง เห็นไหม
Go.
คราวนี้ไม่วิ่งไปบัฟให้ใครแล้ว แต่จริงๆพอวิ่งไปบัฟให้ใครอาจจะดีกว่าก็ได้รอบนี้ <laughs> พูดเลย เฮ้ย เขาชาร์จอะไรอ่ะ เขาเป็นสายนี่เหรอเนี่ย ตายไหมเนี่ยอย่างงี้ ไป เดี๋ยวลองดูเลย
All according to plan.
อันนี้ไม่กลัวแล้วฮะ แปลว่านี่เขาปิด buff ลด defense ให้ตัวเองไปนะครับ ก็ทำให้ตัว Warrior of Light เนี่ยไม่ ไอตัวเซซิลเนี่ยไม่ใช้ skill พวกนี้นะ Dragon Bane นะครับ 2 ตัวนะครับ ตายไหม เดี๋ยวรู้เลย 1 ศพนะครับ เรียบร้อย แล้วเมดิน่าก็วิ่งมาพลูมใส่ผมตายคู่แน่นอนงานนี้ <laughs> Turn the light on อ้าวเฮ้ยโดนตัวเดียวรอดแล้ว <laughs> ลาก่อนไปดีนะ <laughs> ไม่ตายด้วยเบาๆ ไปอิ้ว
Victory is ours!
ใช่ Victory is sound ครับ นึกว่าเลอะเงียบแล้วเมื่อกี้โดนน้ำแข็ง นี่ครับ เรามาดูนี่กันบ้างดีกว่า Blood Moon กับไอกอน แล้วก็โลซาครับ ถึงเลเวลจะไม่ยอมใส่ทัดนะ น่าเสียดาย น่าใส่ทัด Slash Attack Up นะครับ Accuracy Up นะครับ แล้วก็ Slash Resistance และ Slash Rate Up นะครับ แล้วก็ Pierce Up นะครับ Area Attack Rate Up นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แทง Warrior of Light กันทั้ง missile แล้วก็กัน Slash มาเต็มที่ เอ๊ะ อันนี้กัน missile ใช่ไหมเออ อันนี้หลบด้วย ทีมหลบผมไม่กลัวหรอกฮะ ไหนวะ <laughs> คนไหนเนี่ย เออ นี่ เออ <laughs> ผมเปลี่ยน ผมไปใช้เพลงจริงเลยเดี๋ยวนี้นี่ เพลงมันจะดังไหม เพลงมันมีเนื้อด้วยนะเนี่ย <laughs>
I'll do away with these enemy forces.
ไหนลองดูซิ เนี่ย เอา เราเล่น formation นี้นะฮะ ก็คือให้กาเซล่าตามไปที่หลังครับ ให้คายวิ่งไปตายก่อน <laughs> มา อันนั้นไม่กลัวอยู่แล้ว เราไม่ใช้ skill อะไรอยู่แล้ว นี่แหละ เห็นไหม เราให้คายเข้าไปตายก่อนตลอด แต่ว่าอยู่อย่างนี้น่าจะอยู่ใน range ที่ Warrior of Light เอา เศร้าเลย กำลังจะพูดว่า Warrior of Light น่าจะได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าก็ อันนี้ไม่กลัวเท่าไหร่ครับ ไปครับ อึบ ตายไหม เรียบร้อย ไหน เมื่อไหร่จะหยุดแข็ง ไม่เป็นไร ฆ่า Warrior of Light ก่อนก็ได้ 3 turn ใช่ไหมล่ะ <laughs> โอ้โห โดน3ตัวเลยปะเนี่ย เรียบร้อยไหม มุมเนี้ย เอาโดนคนเดียวอย่างเงี้ย <laughs> ขายผมหายสต็อปยัง ได้เวลาคืนแล้ว นี่แน่ ลาก่อน นี่ ท่านี้นี่ไม่มีไม่ได้จริงนะ เราขายนะ โป้งเขาให้ ไม่ตายด้วยนะครับ เรียบไหลเรียกวงไปแล้ว แต่ก็นี่เนี่ย จิ้มจวกเขาให้
Victory is ours!
<laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเพลงมันประหลาดมากเลยเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แย่จังมัน นี่ดีกว่าครับ เจอทีมประหลาดๆต้องไปสู้หน่อย อ่ะโจโกโบบวก light attack up จริงเหรอ ทำไมถึงผมไม่รู้ว่า skill เดี่ยวเป็นยังไงนะผมไม่ได้ดูใบนี้มาเลยแฮะ กดดูได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย อ่ะบวกเวทนะครับบวก man killer เวทนะครับแล้วก็ บวกหลบด้วยฮะเดลิต้านะครับดูดไปที่เดลิต้าด้วยนะครับแล้วใช้ Demon Wall ให้เซซิลเพื่อกัน slash นะครับ ไม่รู้เหมือนกันเลยฮะงานนี้แต่ก็ไม่ลองไม่รู้นี่ไปครับ ไปครับไปครับ ไอ
This battle shall be ours. I'll do away with these enemy forces. Let's go!
จริงแต่จริงๆแบบนี้มันไม่ดีนะเอาตรงๆคือจริงๆอ่ะการให้คายใช้กระดิ่งมันทำให้คายได้
I will not lose.
AP ก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วคายเนี่ยควรจะต้องใช้กันตายหนึ่งทีมากกว่าแบบนี้นะครับเอาจริงๆนะไม่ควรเอากระดิ่งใส่ให้คายเลยพูดตรงๆ จริงๆผมควรจะเอากระดิ่งออกมันจะเก่งกว่านี้ครับ เนี่ย คือถ้าไม่ตายในหนึ่งฮิตอ่ะอย่างเงี้ยโดน water โดน holy ก็น่าจะตายแล้วเรียบร้อย นะฮะถ้าใครไม่ตายใครก็เดินไปอัดได้เดี๋ยวผมเอาออก
Prepare yourself.
นี่เนี่ย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะแล้วเดี๋ยว ถ้าผมแพ้ผมว่าผมน่าจะได้เจอเขาต่ออีกแล้วผมลองอีกทีก็ได้
All according to calculation.
มั้งนะมั้งนะ นี่เนี่ย แพ้ชัวร์ฮะ มั่นใจ กดแพ้ ยอมแพ้ไปได้เลยฮะ หาไม่เจอครับ <laughs> เรามาลองดูทีม FF4 กันดีกว่าครับ นี่ครับ full team FF4 เลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะฮะ ไปครับ <laughs> แต่ผมเปลี่ยนละ ผมเอากระดิ่งออกจากคายละ ผมดูซิว่าคายเนี่ยจะยอมใช้ท่ากันตายของผมไหม <laughs> ปรับไปปรับมาก็เป็นจริงๆทีมหอกทีมนี้เป็นทีมที่เล่นสนุกมากเลยนะ คือ ทีมนี้ไม่เหมาะกับ Guild War นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า Guild War เนี่ยเราเน้น defensive มากกว่า คือเหมือนประมาณว่าควรจะ คือใน arena เนี่ยมันสามารถ จบใน1แมตช์ได้ไง แต่ว่า War มันมี2ถึง2แมตช์ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าแต่ในแง่ของ defense เนี่ยอาจจะถ้า defense ได้มากกว่า2แมตช์นี่ก็คุ้มค่ามากๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นใน War ยังไงก็ควรจะต้องใส่ตัว heal แน่นอนนะครับ ตัว heal ที่มีชุบได้นะครับ มันจะดีกว่ามากนะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกฮะ เพราะว่าไม่งั้นโดนเงี้ยเดี๋ยวพอมัน HP มันหมดแล้วมันหมดเลยไง มันไม่สามารถเอาคืนมาได้ใช่ไหมล่ะ มันก็เลยไม่ work ไง ลองดูซิว่าแบบนี้เป็นยังไง ไปครับ ดราก้อนเบน เรียบร้อย โดน slow ไปด้วย จึ๊กแอะ เอ้า ก็ไม่ใช้อยู่ดี เศร้าเลย ทำยังไงถึงจะยอมใช้นะ ปิด skill buff หรือเปล่า โอ้โห ฮิวเต็มเลย นี่เนี่ยโรซ่า ได้อยู่ ได้อยู่ ทำไมบีดอมไลท์มันฮิวน้อยจัง ตอนเล่น PVE เหมือนมันฮิวแรงกว่านี้หรือเปล่า บีดอมไลท์เนี่ย แปลกใจ เฮ้ เฮ้ย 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 <laughs> ครับสำหรับแมตช์สุดท้ายในวันนี้นะครับ ผมบอกว่าผมมองว่าทีมนี้ไม่ธรรมดานะผมทำไมถึงพูดอย่างนั้นผมว่า1ทานเขต2 Platinum Armor ใช่ไหมอ่ะ3เนี่ยแล้วก็ ไหนนะเอากด เดี๋ยว ทำไมล่ะ แล้วก็ นี่เห็นไหม Area Rate 20 Unit Rate 20 ด้วย Pierce Up Rate ด้วยนี่คือ เหมือน จัดทีมมาฆ่าผมเลยอะ <laughs> แต่ว่าถึงจะเป็นแมตช์สุดท้ายแต่ผมก็อยากจะเจอนะหนึ่งคือทั้ง Whisper ทั้งทานเขตเนี่ยเป็นตัวที่ ไม่ได้เห็นมาสักพักแล้วอะ เพราะนั้น มันต้องลองฮะ ส่วนคายนี่ก็มันก็เอาลืม ไปแก้เลยช่างมัน <laughs> ไม่เป็นไรครับแมตช์สุดท้ายนะแพ้ชนะก็ไม่เป็นไร เปิดเพลงดังๆดีกว่า Turn the Light On ถ้าจะไม่ใช้ก็ใส่กระดิ่งก็ดีกว่า เอา จบเฮ แบบนี้ ยังไงล่ะเนี่ยก็ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ <laughs> เราก็เลยไม่ได้เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแมตช์นั้นนะครับแล้วเราก็ดูไม่ออกด้วยว่าเราแพ้หรือชนะ แต่เดี๋ยวไปดูแรงก็ได้มั้งถ้าทะลุพันขึ้นไปเยอะๆก็แปลว่าชนะ เศร้านะเสียดายแมตช์สุดท้ายมากๆเลย แต่ก็ นั่นแหละ ผมว่าแพ้อ่ะเชื่อป่ะแมตช์เมื่อกี้ผมว่าแพ้เรื่องจริงเลยผมว่าแพ้จริง ผมว่าผมไม่ชนะหรอกครับ ไหนดูสิ เห็นไหม ผมไม่ชนะหรอกเนี่ยผมไม่ชนะจริงๆด้วยเพราะแรงผมไม่ขึ้นเลย ไม่เป็นไรโอเค ก็ นั่นแหละฮะ เดี๋ยวไปฟาร์ม raid กันต่อดีกว่าหรือเปล่าจะได้ฟาร์มจริงไหมเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้มีตังมากดนะครับรอไปก่อนละกันเด้อ โอเคมีตัวนี้2ใบครับ <laughs> ไปครับ เศร้าเลยเสียดายอยากรู้ว่าแพ้ยังไง แต่เป็นที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะบอกแล้ว เขาบอกว่าไม่ต้องดูหรอกแพ้อยู่แล้วไงถึงอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับ ก็ตามนั้นแหละฮะ สำหรับทีม ไคกาเซล่านะครับ เป็นหนึ่งในทีม ที่หลายๆคนเล็งไว้แล้วผมก็ได้ใช้ให้ดูแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่น่าเสียดายที่การ์ดไททันมันยังไม่เต็มนะครับ เพราะว่าถ้าการ์ดไททันมันเต็มนะครับเลเวล100เนี่ยเลเวล99เนี่ยผมว่ามันจะเก่งกว่านี้อีกมากๆเลย แต่ผมทำได้แค่เลเวล85นะครับ ก็เท่านี้ก็คือเท่านี้แหละนะ โอเคก็โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับ แต่ว่าไม่ชัวร์ว่าจะมาได้ทันบ่าย 3ไหมนะ ให้ผมเดานะ วิเนล่ากับวิโตล่ามาเชื่อดิ คอยดู <laughs> ดูที่ว่าผมจะเดาผิดไหม โอเคนะ เจอกันครับพรุ่งนี้ สวัสดีครับ ทุกคนขอให้โชคดีมีความสุขกับวันหยุดนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ